บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวัน
ลูกวันนี้ไปเยี่ยมพ่อกันนะไม่รู้ว่าพ่อหายหรือยัง ไหว้ลูกสิพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีจ้ะลูก
หาย
นี้ค่ะ
อ้าวโอ้เป็นไงบ้างลูกสาวพ่อ
สบายดีค่ะ
คุณวันนี้ เพื่อนของคุณ น่ะจะพาลูกไปกินขนมเส้น
ฮะขนมเส้น
อะไรนะลูก
ตะเวนเส้นค่ะแม่
สเวนเส้น
อ๋อเส้นโอเคโอเค
เอ้าแล้วพ่อดูอะไรอยู่คะ
อ๋อนี่ก็เป็นมาภูมิใจนะลูกที่พ่อได้ไปประกวดประกันภัยมาเนี่ยได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
ลูกรู้ไหมตั้งแต่เรารู้จักกับประกันภัยมาเนี่ยเวลา พ่อเจ็บป่วยลูกก็ยังมีแม่ตรงนี้แม่ ลูกก็ยังมีเงินใช้ไปโรงเรียนได้
ค่ะ
เจ็บเท่าไหร่แล้วก็ยังยิ้มได้อะลูก
อืมยังยิ้มได้ไหมคะพ่อ
โอ้ ยิ้มได้ลูกยิ้มได้ โอ้ย
ค่ะ
พอละมั้ง แล้วไหนเนี่ยว่าในเพื่อนพ่ออย่าพาไปกินอะไรเส้นๆนะก็แม่
สเวนเส้นพ่อแม่จำได้แล้วนะสเวนเส้น
เออสายเส้น เอาแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ยนัดกันไว้ยังไงเนี่ยลูก
ก็เวลานี้นะคะพ่อ
กำลังถามหาคนหล่ออยู่เหรอครับ
ลูกหล่อแล้วเหรอเนี่ย
สบายดีเพื่อน
ถ้าสบายไม่มานอนนี่หรอก เออแม่ เออได้ยินข่าวว่าออกรถคันละ10 ล้านใช่ไหมเพื่อน
ออกตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
เออแล้วประกันภัยอะทำไว้หรือยังอ่ะ
ฉันก็ ทำแค่พรบประกันภัยอะไรก็หมดแล้วไม่ได้ต่อเลยต่อแค่ประกันภัย
ทำไว้ก็ดีนะเพื่อนนะเผื่อมันเป็นอะไรขึ้นมา
ฉันก็ไม่เคยไปขับรถชน ไฟไหม้น้ำร้อนลวกรถหายอะไรนี่นะ
อ่าทำไมเนี่ยมันก็ดีเตือนเราก็เตือนแกไว้เฉยๆหรอก วันนั้นข้างหน้า
เอาเพื่อนฉันซื้อนมมาฝากเพื่อน
ฮะ โอ้ตั้งแต่เพื่อนกับแกมาเนี่ยโอ้โหซื้อรถคันละ10 ล้านขวดเท่าไหร่ครับเพื่อน
10 บาทเพื่อน
10 บาท เพื่อนภูมิใจมากเลยเพื่อนเอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเกรงใจเพื่อน
ไม่ขอบใจมากขอบใจมากเอาลูกเอาไว้ไหนเนี่ยเออแล้วไหนว่าจะอะไรนะไปพา ลูกฉันไปอะไรนะอะไรเส้นๆนะ
กินสเวนเซ่น
อ๋ออะไรเป็นเส้นเออไงก็ ดูแลลูกฉันดีๆแล้วกัน
ไปลูกไปกินสเวนเซ่นเรา
นี่ค่ะแม่
เที่ยวให้สนุกนะลูก
เออขับรถดีๆนะเพื่อน
ค่ะ
เออเพื่อน
เออแม่พ่อว่าเราทำประกันภัยไว้ให้ลูกดีก็ดีนะแม่นะ เผื่อเป็นอะไรขึ้นมาไง
แม่ก็ว่าดีเหมือนกันนะพ่อ
แล้วพ่อทำให้ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วนะก็พ่อแม่รักทั้งคู่
ก็ดีเหมือนกัน
ลุงเรื่องที่ลุงคุยกับพ่อประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อประกันชั้นหนึ่งก็คงจะทำอยู่ชั้นหนึ่งมั้งชั้นสองก็คงจะทำอยู่ชั้นสองชั้นสามก็คงจะตรงนู้นอ่ะชั้นสามตรงนู้นอ่ะ
เอ้า แล้วชั้นสี่ล่ะ
ทำ บนหลังคามั้ง นี่ใครครับเนี่ย
ผม บุรุษประกันภัยสุดหล่อ สบายแล้วครับท่าน
ขอโทษนะครับนี่ขายปากกาหรือขายประกันครับเนี่ย
ถึงปากกาผมจะเยอะแต่มันก็ไม่ออกสักแท่งนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าโดยทั่วไปเลยครับ การประกันภัยรถยนต์เนี่ยประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับเราจะคุ้มครองทั้งหมดเลยทั้งการชนสูญหายไฟไหม้ประกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลที่3หรือบุคคลภายนอกนะครับที่ว่า เราไปชนเขาแล้วก็รับผิดชอบด้วยทั้งอุบัติเหตุส่วนบุคคล นะครับค่าพยาบาล และก็ประกันผู้ขับขี่ด้วยรวมถึงการก่อการร้ายนะครับ ประกันชั้น2เราจะรับผิดชอบเหมือนประกันชั้นหนึ่งทุกอย่างครับแต่ว่าจะไม่รับผิดชอบต่อ ตัวรถยนต์ก็คือการชนนั่นเอง เราจะไม่รับประกันส่วนประกันชั้น3นะครับนั่นก็คือพรบนั่นเอง เราจะรับผิดชอบเฉพาะชีวิตทรัพย์สินของบุคคลภายนอกครับแล้วก็เราจะรับผิดชอบเรื่อง ค่าพยาบาล ประกันภัยผู้ขับขี่แล้วก็ประกันอุบัติเหตุเบื้องต้นนะครับส่วนการก่อการร้าย เราจะไม่รับประกันนะครับ ประกันชั้นที่4เราจะรับผิดชอบเฉพาะทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเท่านั้น สุดท้ายนะครับประกันชั้นที่5ไม่มีครับท่าน เข้าใจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปลูกฝังให้เด็กๆรู้เรื่องประกันไปบ้างนะครับผม เอาครับ วันนี้ผมก็ ต้องลาแล้วนะครับ ไปก่อนครับ
ลุงนี่มั่วจริงๆ เรื่องประกันภัยไม่รู้เรื่องสักอย่าง
อ้าวก็ลุงไม่เคยทำประกันนี่ลุงไม่เคยรถชนรถพังรถหาย ฮะมันหายไปได้ยังไงเนี่ย รถหาย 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 ฮะ ยังไง เอ้าหายไปไหนอีกแล้ว
ลุงเลิกเล่นได้แล้วรถอยู่นู่น
เอ้าเหรอ ไปขึ้นรถเถอะ
เฮ้ยลุงขึ้นผิดทางแล้วอะไรเนี่ย
อ้าวเหรอ
พ่อ
อืมแม่
เดี๋ยวแม่จะอ่านหนังสือให้พ่อฟังนะก็เป็นของคปภ.สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
อืมโอเคแม่
ใครโทรเข้าเนี่ยเบอร์แปลกๆพ่อไม่รู้เลยพ่อรู้ไหมเนี่ย
ก็แม่รับไปเถอะพ่อไม่รู้อะไร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ๋อใช่ค่ะค่ะมีอะไรเหรอคะ ฮะ
ฮะ
ไม่บอกนะ ลูกฉันเป็นไรอะ
อะไรอะแม่
ตกไฟฟ้าชนลูก
ฮะ
ลูกชนตกไฟฟ้า อะไรนะคะ ฮะ พ่อไม่ใช่พ่อ
ไปไหน
ไฟฟ้าชนลูกพ่อ
ไปไหน
ไฟฟ้าชนลูกวิ่ง
เอา ไปเลยแม่ โอ้ไปแม่รอเลยแม่
พ่อ ลูกลูกโอ้ยรีบ
อุ้ยรีบแล้วแม่เอ้ยรีบแล้ว
ลูกลูกเป็นไรเจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก
ลูก พ่อ เป็นไรลูก
ไม่ได้เป็นอะไรกับแม่ ลุงอยู่นู่นค่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ลูกไม่ได้เป็นไรก็ดีแล้ว
เฮ้ยเป็นไรไหมโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแกทำอะไรมาวะเนี่ย
เป็นไรเนี่ยคุณ
เฮ้ยทำไมแกเป็นคนเดียววะ
ก็ฉันส่งหลานไว้แล้วฉันก็ไปทำธุระต่อดิโอ้
โอ้ย โอ้ย
ผมพูดเลยมาช่วยฉันก่อน
เล็บขบอ่ะ
เอ้ยคุณหมอคุณหมอช่วยมันด้วยคุณหมอ
ไปแล้ว โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ไป ไปแม่ไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
ขอตรวจสุขภาพหน่อยนะครับ
ก็เจ็บเลยดิ เป็นไง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ครับ ส่วนคุณนะครับก็คงต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนี้อีกนานเลยนะครับ
โอ้ ยคุณหมอ
เออเป็นไงบ้างล่ะแก วันนี้
ขาใต้ก็เจ็บมาสิ
อ่า ก็รู้วันนี้เรากลับออกแล้วเว้ย
เจ็บตรงไหนบ้างเนี่ย
อ๋อแสดงความยินดีกับข้าเลยนะแต่ออกแล้ว แกมันนอนอยู่นานแล้ว ก็บอกแล้วให้ทำประกัน
ว่าฉันไม่เคยรถชนอะไรร้ายแรงขนาดนี้นี่นะ
แล้วไงเออนอนต่อไปเถอะ ไปแล้ว ออกแม่หาย
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่ เจ็บไข่โอ้ย รถก็พังประกันอะไรก็ไม่มี แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซ่อมรถล่ะเนี่ย
เอ้ยเนี่ย
เอาได้ไงเนี่ย
ผมบอกแล้วไงครับ เป็นไงล่ะครับเสียดายใช่ไหมล่ะไม่ได้ทำประกันไว้มีรถแพงๆต้องทำประกันชั้นสูงๆไว้นะครับ
ก็ผมไม่รู้เลยครับ ผมไม่เคยรถชนอะไรนะครับ
ก็นั่นแหละครับไม่ระวังเอง ทำไมถึงไม่ทำประกันชั้นหนึ่งนะครับพี่
ก็ผมไม่มีตังค์ครับขนาดจะจ่ายงวดรถยังไม่มีเลยครับ
โอ้โห ถ้าไม่อยากทำประกันชั้นหนึ่งนะครับผมจะแนะนำให้ครับถึงไม่ใช่ชั้นหนึ่งก็รับประกันการชนได้นั่นก็คือ เคยได้ยิน2บวก3บวกไหมครับ
ผมเคยได้ยินแต่ A บวกนะครับ
A บวก A บวกมันเอแล้วครับทุยไม่ใช่ครับ2ประกัน2บวกนั้น ก็คือเหมือนประกันชั้นหนึ่งทุกอย่างครับแต่ว่ากรณีการชนนั้นกรณีการชนเราจะคุ้มครองแค่การชนเฉพาะพาหนะบนบกกับพาหนะบนบกหรือรถกับรถเท่านั้นนะครับ คุณจะไปชนเรือไปชนเครื่องบิน เราไม่จ่ายครับต่อมา3บวกครับ3บวกก็จะเหมือนประกันชั้น3ทุกอย่างแต่ว่าจะคุ้มครองเรื่องการชน การชนก็จะรับคุ้มครองเฉพาะชน ยานพาหนะบนบกกับบนบกเท่านั้นครับคุณจะไปชนบนเรือคุณก็จมน้ำแล้วครับ นี่เลยครับ จะรถถูก รถแพง จะแพงไม่แพง ถูกไม่ถูกก็ต้องทำประกันไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยก็มีประกันชั้น3ไว้หรือพรบ ยิ่งด้วยค่ารถแพงๆแล้วเนี่ย ต้องทำประกันชั้นสูงๆไว้หรือถ้าไม่อยากจ่ายประกันชั้นหนึ่งเพราะอาจจะแพงเกินไปเราก็ทำ2บวกก็ได้3บวกก็ได้ เพราะว่าประกันชนเหมือนกัน แต่ว่าทำประกันแล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่ด้วย ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะสบายใจขับยังไงก็ได้ไม่เสียตังค์ นะครับผม
แล้วถ้าผมทำตอนนี้ผมจะทันไหมครับ
ตอนนี้ทำได้ครับแต่ว่าประกันเนี่ยถ้าทำหลังอุบัติเหตุเราไม่เคลมนะครับ ทีหลังก็ระมัดระวังด้วยนะครับด้วยการขับขี่ครับผมวันนี้ผมบุรุษประกันภัย สุดหล่อ พร้อมลา นะครับไปก่อนครับ
ตรงไหนวะ
เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บ เจ็บดี
โอ้ย บอกแล้ว
เจ็บไหมลุง
เจ็บสิหลาน
ยังยิ้มได้อยู่ไหมคะพ่อ
คัดทำไม
ภัยสุดหล่อครับ
นี่ขายปากกาเลยขายประกันครับเนี่ย
อุ้ย ขายประกันสิครับแท่งถึงปากกาจะเยอะแต่ก็ไม่ออกสักแท่งนะครับ อย่าพูดอย่างนั้นครับ โดยทั่วไปแล้ว อุบัติเหตุเอาไหมเฮ้ย ชอบต่อตัวรถยนต์เองนะครับทั้งสูญหายไฟไหม้การชนน้ำร้อนลวกโอ้โห หมดแล้วครับส่วน ประกัน
ที่จริงนะตั้งแต่ ที่เรานั้น
3 4
ฮะ
ว่าจะรักมากมาย
คัดโอเค
เธอรู้
take 1 action
เฮ้ยลุงขึ้นผิดทางแล้ว
อ้าวเหรอ
เคยรักมากเท่า
โอ้ยเดี๋ยวมันเป็นธรรมชาติ
ยังรักได้
5 take 2 action
ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกัน
เฮ้ยลุงขึ้นผิดทางแล้ว
อ้าวเหรอ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีวันนี้
กูก็ได้วะ
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
วางไหนวะ
เจ็บตัวไม่เท่าไร เจ็บไข่นี่โอ้ยยัง
พูดอะไรนะเอาใหม่
จะมีเธอจะมีฉัน
ครับผมวันนี้ผมบุรุษประกันภัยสุดหล่อ พร้อมลา นะครับไปก่อนครับ
ตรงไหนวะ
เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บ เจ็บดี
โอ้ย บอกแล้ว
เจ็บไหมลุง
เจ็บ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิม
One, two, 5 เริ่มเช็ค
สีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิต